แนวโน้มต่อจากนี้นะคะภัยพิบัติเรื่องของภัยธรรมชาติจะมีมากขึ้นแต่วันอังคารที่ 20 มกราคมในช่วงบ่าย 2 โมงคุณผู้ชมเตรียมพร้อมนะคะหากมือถือดังอย่าเพิ่งตกใจเพราะปภ.เขาจะทดสอบการแจ้งเตือนภัยผ่านมือถือแบบ Cell Broadcast ระดับประเทศครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัดและกรุงเทพมหานครเสียงจะเป็นอย่างไรไม่ต้องตกใจไปฟังเสียงนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ และนี่ก็คือเสียงระบบการทดสอบการแจ้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์มือถือ Cell Broadcast ระดับประเทศจะครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัดกรุงเทพมหานครเสียงนี้จะเข้าถึงเป้าหมายอย่างรวดเร็วและพร้อมกันผ่านช่องสัญญาณนะคะเพียง 1 นาทีเท่านั้นถ้าหากว่าประชาชนในพื้นที่นะคะที่ได้ยินเสียงนี้ก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารในมือถือนะคะแต่อย่างน้อยๆนะคะใครนะคะที่ได้รับข้อมูลเหล่านี้จะต้องอัปเดตนะคะเรื่องของ iOS นะคะโดยเฉพาะนะคะเวอร์ชั่นของ Android ต้องอัปเดตนะคะให้อยู่ที่เป็นเวอร์ชั่น 11 เท่านั้นนะคะขณะเดียวกันนะคะเราจะต้องติดตั้งนะคะหรือว่าไปตั้งค่าค่ะก็คือว่าถ้าระบบ iOS ก็ไปตั้งค่าการแจ้งเตือนภัยเปิดการใช้งาน Amber Alert นะคะแล้วก็ Emergency Alert รวมถึงจะต้องเป็นเวอร์ชั่น 18 ขึ้นไปด้วยนะคะส่วนอีกระบบหนึ่งมือถือ Android นะคะเข้าไปตั้งค่าได้ค่ะที่ Setting ความปลอดภัยและเหตุฉุกเฉินนะคะอย่างเช่นเรื่องของ Safety and Emergency และเปิดอนุญาตการแจ้งเตือนนะคะทุกเมนูและจะต้องเป็นเวอร์ชัน 11 ขึ้นไปอย่าลืมเช็คมือถือนะคะสำหรับการแจ้งเตือนเอาไว้ให้พร้อมนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามือถือของท่านมีการแจ้งเตือนดังอย่างน้อยๆในอนาคตข้างหน้าถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติฉุกเฉินนะคะก็เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือนนี้แล้วนะคะก็อาจจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเอาไว้ด้วยค่ะ